คุณขา วันนี้เราจะไปลูเซิร์นกัน เพราะว่าเราจะไปขึ้นภูเขาทิตลิส นี่ไง คุณหมงขา คุณหมงบอกว่าคุณลมเดินช้า นี่ก็เดินเร็วนะ แต่ที่ว่าให้เดินช้าตอนนั้นนะ บอกเดินเร็วไปถ่ายรูปไม่ทัน ตอนนี้เขาก็นี่ไงห้องน้ำเฮีย toilet อะซ้ายมือ ตอนนี้เขารีบเพราะอะไรจะเข้าห้องน้ำหา toilet กัน แล้วเดี๋ยวจะไปขึ้นรถไฟกันไง เห็นไหมเฮีย toilet เห็นปะเออ นู่นน่ะถึงผู้ชายพอดีอ่ะ น่ะมาห้องน้ำไงคุณไปเลย เออ เออ นี่เขาเรียก toiletten นะคุณคุณของฝรั่งเศสนะ ถ้าของ ธรรมดาก็เรียก toilet ไง ดิฉันรีบหลบเลยอะ ไปมองเขามากนี่ อันนี้ toilet
Ça peut me vas-y, oui.
โอเค น้ำสวยมาก ยืนเรียงกัน นี่ถ่ายอย่างนี้จะได้สะท้อนหาตัวเรา โอ้ย โอเค พอก่อนเนาะ